โอ้มาไวมาก <laughs> สวัสดี สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้น่าจะไม่นานนะ เพราะว่าฝากการบ้านไว้ได้ วันนี้ Bad Friday เนาะศุกร์13โอ้โห <laughs> วันแห่งความโชคร้ายหรือเปล่าวันนี้ มาแล้วเซ็นชื่อเลยครับ ไม่นานนะครับบันทึกวิดีโอไปแล้วนะ นักเรียนได้ลงทะเบียนเงิน 2,000 บาทไปแล้วนะครับ ได้ลงไปแล้วเนาะ หวังว่าจะได้นะ รอเพื่อนอีกสักแป๊บนะครับ ไม่นานครับ ไม่เกิน10 นาทีครับ10 นาที15 นาทีอะแฟนชมพูนี่ต้องได้เกรด4แล้ว กับนิติพลนี่ต้องส่งงานนี่จะได้เกรด4แน่นอนแล้ว วางแผนการเรียนด้วยนะ นิติพลเนี่ยครูไม่ได้อยู่ใกล้นี่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เด้ออ้าวมาแล้วเซ็นชื่อปุ๊บออกไปแล้วไอ้นิติพลอ๋อนึกว่าเซ็นแล้วเออทำไมมันกดออกไปทำไมวะ ตัวเลขก็
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินครับไมค์บั๊ก
อ๋อ นึกว่ามือลั่น
เปล่าไมค์มันบั๊กผมได้ยินเบาผมเลยออกแล้วก็เข้าใหม่
เฮ้ย เราลองดูแบบข้อมูลวิจัยหนึ่งนะ ที่แบบมันก็น่าสังเกตเหมือนกันสำหรับตัวเลขไวรัสโคโรนาเนี่ย เอ้ยประเทศอเมริกาเนี่ยฉีดไฟเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ย แต่ทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่นะเนี่ย อันดับหนึ่งของโลกเนี่ย นี่หมายความว่าไงเนี่ย มันน่าคิดเหมือนกันนะ บางครั้งการไปที่เราไปให้ค่าวัคซีน mRNA มากเกินไปนี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมันต้องเทียบตัวเลขกันดีๆอ่ะนี่มันเพราะอะไร
ไม่รู้ครับ
โอ้เนี่ยน่าคิดนะว่าเอ๊ะทำไมบ้านเขาฉีดไฟเซอร์แล้วก็ยังติดกันเยอะแยะมากมายวะ อินเดีย
มาตรการต้องพวกบ้านเขาแบบมันไม่ยอมใส่หน้ากากกันอ่ะ
เออนั่นก็อันหนึ่งว่ะไม่ยอมใส่หน้ากากอินเดียนี่แน่นอน
มันดื้อกันอ่ะพวกมันอ่ะ
นะ
มันดื้อกันอะ
แต่อินเดียนี่คือแบบจัดการไม่ได้คล้ายๆกับประเทศเราอ่ะ จากที่ครูฟัง
ใช่
จนแบบมันคิดแล้ว
คือพยายามจะบอกให้ประชาชนในประเทศทำตามแต่มันไม่ทำตาม
ที่ว่ามีข่าวเอาไม้มาตีกันในอินเดียนี่ก็ฮาดีนะที่ตำรวจถือไม้ตีบ้านเราน่าจะมีบ้างนะ
บ้านเราตำรวจใช้กระบองตีประชาชนครับ
อ๋อตีคนละอย่างเนาะเออ นี่ก็น่าแปลกนะ คนตายเข้าไป600,000กว่าแล้วของเราคนตายก็7,000แล้ว ไปไปไปไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ก็จะไปเลยเนาะใครไม่มาที่หลังก็ไปชมย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับ กลับมาวันนี้เดียวเนาะ จะไปพูดในเรื่องของ ความถี่สัมพัทธ์เนื้อเรื่องหลักของวันนี้คือความถี่สัมพัทธ์นะครับ ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์เนี่ยหาไม่ยากเลยนะ ก่อนจะหาความถี่สัมพัทธ์นะครับเราจะต้องรู้จำนวนทั้งหมดก่อนของชุดข้อมูลนั้นนะครับ อย่างตัวอย่างที่ครูนำมาเนาะ ข้อมูลชุดนี้นะครับมีข้อมูลทั้งหมดอยู่40ตัวเนี่ยเดี๋ยวมาร์คผิด40ตัว ครับดังนั้น40ตรงนี้ ก็จะไปเป็นตัวหาร นะครับของในการหาแต่ละช่วงชั้นเนาะอย่างนักเรียนสังเกตวันจันทร์นะครับวันจันทร์มี5ความถี่5เราก็จะเอา5มาหาร40นะครับ ก็ออกมาเป็นสัดส่วนของความถี่สัมพัทธ์เนาะคือ 0.125 นะครับ8ก็ไปหาร40วันอังคารเนี่ยพุธ7คนก็ไปหาร40นะครับ พฤหัสบดีมี1คนก็ไปหาร40เนาะออกมาเป็น 0.025 แบบเนี้ย จะสังเกตว่าอะไรสัดส่วนนะครับจะไม่เกิน1นี่ตรงนี้ สัดส่วนที่ออกมาจะไม่เกิน1เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยรวมแล้ว นะครับมันก็ต้องได้40คนถูกไหมในส่วนของสัดส่วนเนี่ยเมื่อเอาสัดส่วนทั้งหมดเนี้ยมาบวกกันนะเลขปฐมเอามาบวกกันมันก็ต้องได้40ส่วน40ซึ่งมันก็คือ1นั่นเอง นะครับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยมี2ประเภทนะประเภทแรกก็คืออยู่ในรูปของสัดส่วนนะครับและอีกประเภทหนึ่ง ถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราดูตรงเนี้ย 0.125 นะครับมันทำไม มันดูยากเพราะว่า ถ้าจะบอกว่ามีคนเกิดวันจันทร์กี่คน ถ้าเราบอกว่าสัดส่วน 0.125 ก็อาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ย เข้าใจได้ยากดังนั้นเราจึงทำให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการที่นำไปทำมันเป็นร้อยละ เวลาเราพูดถึงร้อยละเนี่ยมันก็จะดูง่ายเปรียบเทียบกันเป็น100คนอย่างนี้เนาะเช่นถ้าบอกว่าวันจันทร์มีประมาณกี่คนนะครับเราก็เอาตรงนี้สัดส่วนไปคูณ100นะครับ หรือมันก็จะมีประมาณ ร้อยละ 12.5 เนาะนั่นก็หมายความว่า จากเดิมที่มี40ก็ไม่ใช่ละ ถ้าเปรียบเป็นร้อยละก็คือถ้าสมมุติมี100คนวันจันทร์ก็จะเกิดประมาณ12คนวันอังคารก็จะเกิดประมาณ20คนนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ หลักการสำคัญของวันนี้ที่จะทำการบ้านได้ก็คือ ต้องหาความถี่ให้เจอก่อนนะโดยการคล้ายๆกับแบบฝึกหัดที่3ครั้งที่แล้วเนาะแล้วก็ทำออกมาเป็นสัดส่วนก็ ก็คือเอาความถี่ของแต่ละชั้นนั้นไปหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ มีข้อสังเกตอะไรที่ครูอยากจะให้พวกเราสังเกตดีๆก็คือในส่วนของการรวมด้านล่างนะ ก็คือถ้ารู้ด้านล่างเนี่ยมันไม่ควรจะผิดนะครับ เช่นถ้าข้อมูลชุดนั้นมี50ตัวนะครับความถี่ก็รวมเป็น50สัดส่วนนี้จะตอบแค่1ได้เท่านั้นนะครับจะตอบอย่างอื่นไม่ได้ตอบได้ก็คือจำนวนเต็ม1และร้อยละแน่นอนนะครับว่าร้อยละจำนวนเต็มก็คือ
ร้อย
100นะครับมีโอกาสที่ไม่เป็น100ไหมมีโอกาสที่ไม่เป็น1ไหมมี
ไม่ ไม่มีครับ
บางทีนักเรียนเวลามันปัดเศษอ่ะมันอาจจะเป็น9 0.999เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นร้อยละ 99.997998 อะไรเป็นไปได้แต่โดยรวมแล้ว
เจริญพรแล้วครับทั้งนั้นน่ะ
แต่โดยรวมแล้วเราให้เราตอบไปเลยว่า1ร้อยละ100แหละครับหรือว่าสัดส่วนก็คือเต็ม1นั่นแหละนะ ไม่พูดเยอะแล้วไปดูการบ้านไปดูการบ้าน
ดอกครูสั่งการบ้านอีกแก
อ้าว
ครูครูพักไม่สั่งบ้างได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ <laughs> ได้ แต่การบ้านนี่ต้องบอกเลยว่าดี ตรงที่อะไรแต่ละคนเนี่ยเลือกที่จะทำมาก็ แล้วแต่อารมณ์พวกเราอ่ะจะให้ดู นะว่าบางคนก็แบบอยากจะทำ3 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ทำมา ก็ไม่ได้ว่า
อัน อันเก่าผมยังทำไม่เสร็จเลย
เราคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยต้องมีแพรชมพูทำอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เนี่ยการบ้านเนี่ยแพรชมพูก็ว่างตอน10 โมงเนี่ยก็ทำ10 โมงทำแค่2 นาทีเองเห็นไหม
ผมว่างตอนตีหนึ่งผมทำตอนตีหนึ่งได้ไหมครับ
แพรชมพู ก็มีนะดูน้องๆเนี่ยจะให้ดูอย่างเพื่อนๆเราเนี่ยเพื่อนๆเราก็ว่างตอนเที่ยงก็ทำตอนเที่ยง มีน้องมอะไรน้องม.2 ก็อย่างเงี้ยเอาว่าง9 โมงเช้าก็ทำ9 โมงเช้าว่างทุ่มก็ทำทุ่ม ประมาณนี้
พอดีห้องผมแม่งเป็นอัศวินรัตติกาลกันครับ
แล้วแต่ ก็ไม่เห็นจะทำเท่าไหร่นะห้องเราอ่ะ
<chuckles>
ก็มีแพรชมพูทำอยู่คนเดียว
ไม่แพ้เขาแน่นอนอยู่แล้วครับ number one
เขามี คืออยากรู้เหมือนกันถ้าเราไม่ทำการบ้านแล้วเราทำอะไรกันวะ
นอนครับ
โอ้ยอ้าวไม่ยากนะหาความถี่ก่อน ตรงนี้ ก็ สังเกตดีๆนะ10 ไปจนถึง19นะครับชั้นแรกอ่ะ ชั้น2ก็20ใช่ไหม20ไปจนถึง29
30 29 29
29 29 29แล้วก็ชั้นต่อไปก็30ไปจนถึง39อย่างนี้เนาะก็รวมไป
29 29ครับ
สุดท้ายแล้วแต่ข้อมูลชุดนี้เขาบอกมาแล้วนะเว้ยว่าความถี่คือ
หนึ่ง
40 40
<chuckles>
ตรงนี้ตอบ40เท่านั้น
<chuckles>
และ ความถี่สัมพัทธ์ ตอบ1นะครับ
ตอบ20ได้ไหมครับ
ตรงนี้ตอบอะไร100อ่ะเนี่ยตอบรอได้เลย นะ
แค่เนี้ย
ยัง ต้องหาก่อนว่าความถี่มันมีเท่าไหร่นะครับครูเฉลยเลยครับ
มีอะไรยากกว่านี้ไหมครับ
ต้องไปง่ายๆครับครูเฉลยเลยครับ10 ถึง 20ช่วงนี้มี3คนนะถ้า3คนความถี่สัมพัทธ์ก็หายังไง เอา3ไปหาร อะไร หาร 40หาร40ก็จะออกมาเป็น3หาร40กดเครื่องคิดเลขก็ได้
หาร40ค่ะ
0.075 ตอบก็ต้องตอบ 0.075 อย่างนี้เด้อ ร้อยละก็คูณด้วยอะไร
คูณด้วย100
คูณด้วย100ก็จะออกมาเป็น 7.5 แค่นี้เองประมาณนี้การบ้านก็มีประมาณนี้นะไปลองทำดูทำรวมมา มีอีกอันนึงที่ครูอยากจะบอกและครูก็ไม่รู้ว่าโปรแกรมมันคิดยังไง ในช่องความถี่สัมพัทธ์
อะไรครับ อ่าฮะ
ต้องตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเท่านั้น นะครับเพราะตอนครูทำเฉลยอ่ะ มันตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งครูไม่แน่ใจว่าถ้าตอบ1กับ 1.000 มันจะให้ถูกเหมือนกันไหมอันนี้ครูไม่แน่ใจนะ
เอ้า
ครูไม่แน่ใจ
<laughs>
และในช่องร้อยละ ในช่องถัดร้อยละความถี่สัมพัทธ์ให้ตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง
สุด
อันนี้ครูก็ไม่แน่ใจ
ยอด
ครูไม่แน่ใจครูต้องบอกก่อนครูไม่แน่ใจเฉลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันประมวลให้ถูกเหมือนกันไหมถ้าจะให้ชัวร์ นะ ช่องความถี่ตรงเนี้ยหารมาตอบ3ตำแหน่งและช่องร้อยละตอบ1ตำแหน่ง
มันก็มีค่าเท่ากันไหมครับ AI มันน่าจะให้ถูกอยู่นะครับ
คือใช่ มันเท่ากันแต่ครูไม่แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์อ่ะมันจะประมวลยังไงเหมือนกันแต่มัน
ไม่
ได้นะ
AI มันน่าจะให้ถูกอยู่ครับ
โอเคมี3 ข้อมี3ข้อ
<chuckles> เพราะว่าผลลัพธ์มันเท่ากันนะ
3ข้อ อย่างข้อนี้มี42หมู่บ้านก็ ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะน่าจะ42คนนะครับช่องล่างเนี่ย แล้วก็อีกข้อนึงก็ เราก็จะมีตอบคำถามไหมนะ ไปลองทำนะ
ครับ
โอเคฝากไว้เท่านี้นะจ้าวันนี้ใครยังไม่เช็คชื่อเช็คชื่อด้วย
Thanks you teacher
จ้าเช็คชื่อแล้วออกได้เลยจ้าขอบคุณมากที่เข้ามาเรียนเจอกันจ้า
โหห้องผมนี่
พัดสอนค่ะครู
ส่งตัวแทนมาเรียนทุกวันเลยนะเนี่ยสุดยอดมาก
อย่าลืมนะครับว่ามันบันทึกวิดีโอนะครับ ครูมี YouTube นะครับนักเรียนครับ เนี่ย ใครที่ไม่เข้าเรียนเนี่ยไม่มีแน่นอนในเนี้ย ไปเสร็จแล้วออกได้เลยจ้า
YouTube ชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมไปกด Subscribe ให้ครับ
Bloombum บุม Bloom เนี่ย ช่องเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปตามนะ
นี่ผมไปกด Subscribe แล้วก็จะเอาเพื่อนไปปั่นยอดวิวให้ครับ
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คือไม่ได้หวังรวยอะนะ
เดี๋ยวครูจะได้เป็นยูทูบเบอร์เร็วๆครับ
เซ็นชื่อแล้วออกเลยจ้าเซ็นชื่อแล้วออกได้เลยจ้า
เพื่อครูจะมีส่วนแบ่งให้ผมบ้างอะไรเงี้ย
ไปเซ็นชื่อแล้วออกไป
<chuckles>
ธัญพรค่ะ
ไม่ใช่พิมพ์มาสิลูก กูเว้ย พิมพ์ พิมพ์เข้ามาในอะไรล่ะในโปรแกรมเราอะ นิชาลีนั่นน่ะธัญพรออกได้พัดสอน นันทิตาอีกคนนึง พิมพ์แล้วก็ออกลูก เดี๋ยวครูส่งการบ้านไหมฮะ สุชาดาเขาออกกันแล้ว <laughs> สุชาดาเช็คชื่อก่อน สุชาดาเข้ามาแล้วเช็คชื่อก่อนลูก เดี๋ยวครูจะปิดห้อง พิมพ์เช็คชื่อเลยครับ แล้วก็ครูส่งการบ้านไปแล้ว มาช้าสอนเรียนแค่10 นาทีเอง ไปรับฟังการบ้านนะการบ้านคล้ายๆครั้งที่แล้วนะครับ พิมพ์ชื่อแล้วออกเลยจ้า
ครูอันนี้คือหนูพาไม่ทันเพื่อนเลยนี่
ถูกต้อง ครูตรงเวลานะตัวเองก็รู้อ่ะ มาช้าไปแป๊บเดียวสอนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
กว่าหนูจะเข้าได้ครูมันยุ่งยากมากเลย
อ๋อเข้าใจเนาะ <laughs> เอ็นดู ติดขัดปัญหายังไงก็บอกก่อนได้นะ
ครูส่งการบ้านไปแล้วเหรอคะ
ส่งการบ้านไปแล้วพิมพ์ชื่อเช็คชื่อเลยจ้า
พิมพ์ในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพิมพ์ในนี้เลยตอนแรกครูจะออกแล้วเห็นเราเข้ามา พิมพ์เช็คแล้วออกได้เลยจ้า ออกกันเลยเจอกันวันจันทร์จ้า
สวัสดีค่ะครู